ปาด แม่นางเอกแดงพ่อทิตาบ่ค่ะ
คนละคนค่ะ
ปาดพี่น้องเมืองเมือง โอ้โห อันนี้คือสูตรป้อนเสิร์ฟ
แมน
แน่ ตายโหลดแน่มันจะพรบัดนี้อยู่จังใดน้อข่อย โอ้ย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  สูตรป้อนเสิร์ฟเด้อนี่
แมนค่ะนี่
แม่ เหลื่อมคักแท้ ปาด ไม่เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท
ปีนี้จัดเต็ม ปี้นี้จัดเต็มค่ะ
ปีนี้ พอจะได้แงนหน้าทายคลิปบ่โหลดเด้อ
<laughs>
ส่วน เบิ่งว่าใส่เกิบพี่น้องว่าใส่เกิบ หนูล่วงหนูสูงแล้วหนูทำไมใส่เกิบหย่องสูงขนาดนี้
หนูใส่ขึ้นดูเฉยๆ
โอ้ย ปาดของผู้ชายก็สีเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปาด
ของผู้ชายก็สวยมาก
วันนี้น้องเบียร์จัดเต็มเลยวันนี้เราซ้อมใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงลำเรายังไม่ไม่ได้ใส่ชุด
พรุ่งนี้ถึงจะใส่
ใช่แต่ว่าวันนี้น้องจัดเต็มนะคะเพราะว่าอะไรคะทำไมน้องถึงจัดเต็ม
อยากสวยค่ะ มันจะได้มี feel
เออมันจะต้องได้ได้แบบอารมณ์
ใส่ชุด
เขาแต่งก่อนหมู่เขาก็สิได้ฮู้ว่าเขาต้องแต่งไปแบบใด ตอนนี้ตอนนี้ฉากลำเรือเขากำลังเข้มข้นกำลังขากัน
แมนค่ะ
กำลังขากัน เลยน้องเบียร์แม่สูงนาย น้องเบียร์กับแม่เพ้นค่ะ <laughs> เฮ้ย อีหลาบ่อยากอีหลาบ่อยากออกฉากน้ำเป็นตัวประกอบจังสิบ่
อยากออกอยู่ค่ะ แต่ว่า ฟ้อนเสิร์ฟมัน
เมื่อ
มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาอยู่ข้างหน้า
โอ้ เออก็เป็นฟอนเสิร์ฟบัดที่นี่คันเฮาพาน้องๆฟ้อนเสิร์ฟจังสิกะมันก็สิดูหลาย มันก็สิหลายคนแต่ว่านี่แม่ อันนี้มันก็แถมมาให้น้ำตี
ไม่ อันนี้มันเป็นหัวของพวกหนูเต้น
เอาเหรอ อันนี้คือใส่ ใส่เพลงอะไร
กับแผ่นดิน
บอก
เพลงของพี่ปายอ่ะ
บาสหนูก็เลยเอามาแดบใส่กับนี่
ใช่
บาสจังแม่นั่น
มันก็เลยเต็มเลย
มีความคิดคำอ่านผล น้องเก่งมากปีนี้หนูเต้นข้างหน้าเลยนะคะเต้นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็น finale เออพี่น้องค่ะเบิ้งเลื่อมยุบยับยุบยับเฮ็ดรวยลายรวยลายอยู่
เป็น finale ค่ะ
เบิ้งดีให้ โคท่าหนึ่งกลุ่ม เออเออเออนั่นเออนั่น จือปากจือปาก หมุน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 สวยๆเออ <laughs> กรุณาอย่าซูมที่คอน้องนะคะ
<laughs> ไหลแล้ว
เพราะว่า มันไหลแล้ว <laughs> อีลาซีออกไปพอดแล้ว เออ โอ้โอ้โอ้ลืมทวง ใส่ก่อนเล็บแหม่เอาก็คือเหลือซ้ำนี่
ตัดออกแล้ว
เล็บแท้เหรอ
ไม่ค่ะ ตามมา
เบิ้งไก่บ่ได้พี่น้องต้องเบิ้งไก่ไก่เอา ให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ เปิดวงวันที่ยี่สิบเอ็ด อีหลายังยังรับสมัครสปอนเซอร์ ผู้ใหญ่ใจดี
แม่ค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เด้อค่ะ
เออ ผู้ใดอยากแหกมาไทยอีหลากะ ทักไปที่ Facebook
น้องเบียร์เรโต้ค่ะ
เอ อ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ